สวัสดี วันนี้ ก็จะได้พูดถึงเรื่อง คนเราเนี่ย ขาดอะไรไม่ได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่น ก็คืออาหาร อาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีความสำคัญต่อชีวิต ถ้าชีวิตนี่ขาดอาหารเมื่อไหร่ก็หมดสภาพ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ตั้งอยู่ด้วยอาหารอาหารทิติกา สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ด้วยอาหาร เพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ว่าคนไหนชาติใดภาษาใดเด็กผู้ใหญ่ หรือว่า คนที่ไหนก็ตาม ถ้าขาดอาหารแล้วก็ถือว่า สิ้นสภาพ เพราะฉะนั้น ในร่างกายของเรานี้ก็จะต้องมีสิ่งสำคัญ ที่อยู่ในร่างกายของเราก็คือใจ เพราะฉะนั้น ใจก็จะต้องเป็น ที่ มีความสำคัญต่อร่างกาย ถ้าร่างกายนี้ไม่มีใจแล้ว ร่างกายก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เมื่อใจออกจากร่างนี้ไปเมื่อไหร่ ก็จะต้องสิ้นสภาพ ร่างกายของเราก็เน่าเปื่อยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่าง คือกายกับใจก็จะต้องมีความสำคัญเท่ากัน เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะต้องรู้จักว่า อาหารของใจคืออะไร เวลานี้เราได้ให้อาหารแก่กาย แต่ว่าเราพากันลืมอาหารใจ อาหารใจนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะคนจะวิวาทกันก็มาจากใจ คนจะสามัคคีกันก็มาจากใจ คนจะเพื่อนเป็นเพื่อนกันก็มาจากใจ คนที่จะรักใคร่กันก็มาจากใจ เพราะฉะนั้น ใจจะเกิดความสุขก็เกิดจากใจ ความทุกข์ก็เกิดจากใจ ทีนี้เมื่อเรา ไม่พยายามที่จะให้อาหารใจ ใจมันก็จะต้อง อดโซ คำว่าอดโซก็คือหิวโหย เมื่อหิวโหยแล้วคนเราเนี่ย เวลาจะโกรธโมโหนี่ทำโมโหหิวแล้วก็ฆ่ากันตายได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าโมโหหิว แต่เป็นเพราะอะไรก็เพราะว่า อาหารใจไม่พอ เมื่ออาหารใจไม่พอมันก็เกิดเรื่องขึ้นมา เรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆก็ทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ต่อสู้กันจนกระทั่งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เรียกว่าผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกันสารพัด ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้มันเกิดจากการขาดอาหารใจ ถ้าหากว่ามีอาหารใจซะแล้ว คนเราจะสามัคคีกัน คนเราจะอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุข ทีนี้เราทำยังไงเราถึงจะพบอาหารใจได้ ท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงอาหารใจไว้แล้ว แต่พวกเราจะรับประทานหรือไม่อยู่ที่ตัวอาหารใจนั้นได้แก่พลังจิต พลังจิตนั้นคืออาหารใจที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะให้อาหารใจก็ต้องให้พลังจิตจึงจะชื่อว่าเราได้อาหารใจ พลังจิตนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร พลังจิตต้องเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นมาได้อย่างไร สมาธิก็ต้องเกิดขึ้นมาได้จากความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่งเกิดมาได้จากอะไร ก็เกิดขึ้นมาได้จากคำบริกรรม เพราะว่า ธรรมดาแล้วจิตนี่มันจะสายแสไปสารพัด มันจะทำงานของมันอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อ มันทำงานอยู่ตลอดอย่างนี้ มันก็จะต้องมีพลัง ถ้าไม่มีพลัง การทำงานของจิตมันก็เขวไปเขวมาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่ออารมณ์ที่ทำให้ จิตเนี่ย คืออารมณ์เนี่ย ทำให้จิตเนี่ยมันเกิด ความกระวนกระวาย มันก็เลยขาดอาหารไป สูญเสียอาหารไป เมื่อสามารถทำอาหารให้แก่ใจได้ก็เราจะต้องมาบริกรรมพุทโธก่อน เมื่อบริกรรมพุทโธแล้วหลังจากบริกรรมพุทโธแล้วจิตมันก็เป็นหนึ่ง หลังจากจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิต แล้วก็เป็นอัตโนมัติพลังจิตก็เข้าไปเป็นอาหารของจิต ก็คือไปเป็นกำลังให้เกิดมีความมีความรู้หรือเรียกว่าสติ เมื่อเป็นเช่นนั้น พลังจิต มากเท่าไรเนี่ยก็เท่ากับว่าอาหารใจได้รับมากเท่านั้น พลังจิตเกิดขึ้นจากการทำ สมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในมรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดข้อที่แปดคำว่าสัมมาสมาธินั้น ท่านไม่ให้ทำไม่ต้องเกินไปกว่า ฌานที่สี่ ฌานมีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานพอแล้ว แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเมื่อทำไปเรื่อยๆพลังจิตเนี่ยมันจะไปเข้าไปสะสมที่จิต เป็นอัตโนมัติ เมื่อทำสมาธิแต่ละครั้ง ควรจะทำสมาธิสักครั้งละสามสิบนาทีก็พอใช้ได้ เมื่อทำได้พลังจิตมันก็เกิดขึ้นพลังจิตเกิดขึ้นมันก็สะสมไว้ที่จิตเมื่อสะสมไว้ที่จิตพลังจิตก็จะเป็นอาหารจิต เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตของเราก็จะมีอาหารไม่ขาดแคลน เมื่อไม่ขาดแคลนแล้วมันก็สามารถที่จะยั้งตัวได้คือสามารถควบคุมตัวได้ เหมือนกันกับอาหารกายเหมือนกัน อาหารกายถ้าหากว่ามันไม่พอมันก็อ่อนเพลียยกอะไรก็ไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ไหวเพราะว่ามันไม่อาหารไม่พออาหารไม่พอเพียงหรือมีอาหารนิดๆหน่อยๆหรือแทบจะไม่มี อย่างนี้ร่างกายมันจะไม่สามารถที่จะทรงตัวได้ แต่จิตใจก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าพลังจิตนี้ไม่พอขาดการควบคุม คือไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ร่างกายของเราก็เหมือนกัน เมื่อมันขาดอาหารแล้วมันก็การควบคุมร่างกายมันก็อ่อนลงอ่อนลงจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้ อาหารใจเมื่ออ่อนลงไปแล้วมันก็ควบคุมจิตใจไม่ได้ เมื่อควบคุมจิตใจตัวของมันเองไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น ความขัดแย้งเกิดขึ้นมาแล้วแม้ถ้าหัวไม้ขีดไฟนิดเดียวเท่านั้น มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตฆ่าฟันกันจนกระทั่งถึงเกิดเป็นสงคราม เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อประเทศเป็นอันตรายต่อโลกนี่เป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าทุกคนทุกคนเนี่ยได้สามารถทำสมาธิเท่ากับที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในมรรคทั้งแปด เพราะมรรคทั้งแปดนั้นน่ะมันเป็นหนทางกลางพอดีพอดีกับคนที่จะทำสร้างพลังจิตให้แก่ตัวของตนเอง เมื่อหลายๆคนมากเข้าในโลกนี้พากันสร้างพลังจิตพลังจิตก็สามารถควบคุมตัว เอ่อตัวได้คือ สามารถที่จะควบคุมให้โอนเอ็นไปได้ ความขัดแย้ง โอ้มากมายก่ายกองใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ก็ลดสามารถลดระดับลงมาพ้นขีดอันตราย ความขัดแย้งก็ถูกลดลงมาด้วยพลังจิต เมื่อลดลงมาแล้ว มันก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เราพากันมา สร้างอาหารใจให้แก่ตัวของตนเอง โดยที่ไม่ยากนักหนา เพียงแต่ทำจิตให้สงบนึกบริกรรมคำเดียว ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ หรือจะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้อะไรเหล่านี้เมื่อทำไปแล้วไปเรื่อยๆพลังจิตของเราก็เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังได้รับความสุข ถ้าเราขาดอาหารเมื่อไร ร่างกายนะเราจะได้รับความทุกข์กระวนกระวายเช่นเดียวกันกับอาหารใจเมื่อขาดพลังจิตเมื่อไหร่มันก็กระวนกระวายเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ควรที่จะมาสร้างอาหารใจกัน เมื่อสร้างอาหารใจกันสำเร็จ ความสุขสบายก็เกิดแก่ตัวเราและผู้อื่นสวัสดี
สาธุ